ที่เราจะคุยกันวันนี้ครับมีชื่อว่าโครงการช้างเผือกครับวันนี้ผมได้เรียนเชิญท่านนาวากาศเอกเฉลิมชัยชูชาติพงศ์ท่านรองผู้อำนวยการกองการศึกษาโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทรกษัตริยาธิราชมาคุยกันในรายการวันนี้ครับสวัสดีครับพี่ตีครับ
สวัสดีครับพี่ปูครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับโอ้โหเดินทางมาไกลจากมวกเหล็กบรรยากาศเป็นไงครับช่วงนี้
ก็ใกล้หนาวแล้วครับ
ใกล้หนาวแล้ว
บรรยากาศดีพื้นที่สวยงามครับ
โอ้โหผมนี่อิจฉาชีวิตคนใช้ชีวิตแบบ slow life อย่างพี่เหลือเกิน
เบรกกันไหมครับ
เห็นได้ข่าวออกกำลังกายทุกวันเลย
<laughs> ทุกวันครับ เช้าขี่จักรยานเย็นวิ่ง เพราะเพราะพื้นที่ที่โรงเรียนน่าอยู่มากครับ
นี่ โอ้โหนี่นะครับนี่ผู้อยู่จริงนะฮะ
ครับ
วันนี้นะครับพี่ตีครับมีน้องๆเขาเห็นโฆษณานะจากที่โรงเรียนเรืออากาศได้โฆษณาไปเกี่ยวกับเรื่องของโครงการช้างเผือก
ครับ ครับ
ก็มีคำถามมากมายเลยผมก็เลยไม่รอช้าวันนี้จะขอยัดถามนะครับทุกประเด็นเลยนะ
ครับ ครับได้เลยครับ
เกี่ยวเรื่องโครงการนี้คำถามแรกก็คือโครงการช้างเผือกเนี่ยนะครับของโรงเรียนเรืออากาศเนี่ยมันคือโครงการอะไรครับพี่ครับ
ครับ ก่อนจะพูดถึงโครงการช้างเผือก ผมอยากให้เห็นภาพใหญ่ของกองทัพอากาศนะครับ
ครับ
กองทัพอากาศภายใต้การนำของผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกพันธ์ภักดีเนี่ย
อืม
ท่านวางเป้าหมายกองทัพอากาศว่าจะต้องเป็น Unbeatable Air Force นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นกองทัพอากาศที่จะต้องเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการท่านเลยให้ความสำคัญกับ ทุกงานทุกระบบ
อืม
ที่ยังทำงานอย่างสอดคล้องกัน
ครับ
และเลี่ยงไม่ได้เลยสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญหลักของ
อืม
ของการพัฒนากองทัพอากาศก็คือกำลังพล
อืม ครับอืม
โรงเรียนในเรืออากาศซึ่งเป็นสถาบันในระดับอุดมศึกษา
ครับ
ที่ทำหน้าที่ผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลัก
อืม
ให้กับกองทัพอากาศ
อืม
เป็นนายทหารสัญญาบัตรที่มีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ
ครับ
มีวิชาชีพทางทหาร และมีคุณธรรมจริยธรรม
อืม อืม
ด่านแรกเลยด่านแรกของการกระบวนการที่จะปรับบุคคลพลเรือนภายนอก
อืม
คือการคัดเลือกรับเข้ามา
อืม อืม
ก็คือการรับนักเรียนเตรียมมามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของ
ครับอืมอืม
กองทัพอากาศนะครับ ซึ่งโครงการปกติเราก็มีอยู่แล้วก็คือการการสอบนักเรียนเตรียมทหารในปกติ
อืม
แต่เนื่องด้วยความสำคัญที่ว่ากองทัพอากาศเห็นความสำคัญเรื่องนี้
ครับ
เราเลยมีรอบพิเศษที่เรียกว่าโครงการช้างเผือกครับ
อ๋อ รอบพิเศษนี้เป็นการคัดคนที่มีความสนใจ
ใช่ครับ
อยากเป็นทหารอากาศจริงๆนะครับเราก็เอาครีมครีมมาเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
น้องๆเหล่านี้เลยมาอยู่กับเราเลยอ๋อ
ใช่ครับ
อืม
จริงๆ โครงการนี้มันมีมานานมานานแล้ว
ครับ
ผมเป็นนักเรียนช้างเผือกรุ่นแรก
อืม
สามสิบ ปีที่แล้วครับครับ
อืมอืม
แต่เนื่องแต่ภาวะแวดล้อมมันเปลี่ยนไป ในอดีตเนี่ยเราอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
การรับรู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ย
อ่าอาจจะไม่ทั่วถึง
อย่างไม่ทั่วถึง
อืม
มันเลยเรียกโครงการช้างเผือก
อืม
ก็คือไปหาควานหาเด็กเก่ง
อ่าอ่า
ในภูมิภาคอะไรเงี้ย
จะคุยว่าเราเก่ง <laughs> เออ
<laughs> พอได้ครับพอได้ครับ
เออเออ
ก็ก็อยากมาแจมด้วยกันเพราะกองทัพอากาศเป็นกองทัพที่ใช้เทคโนโลยี
อืม เออเออเออ
เราเลยอยากได้ บุคลากรต้นทางอ่ะที่เก่งมากๆก่อนก็เลยเป็นที่มาของโครงการช้างเผือกครับ
อืม อืมอืม อ่าเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจโครงการนี้เดี๋ยวฟังต่อดีๆนะครับเพราะว่ามีสิทธิประโยชน์แล้วก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่นขอให้มีใจรักที่จะเป็นทหารอากาศก็แล้วกันนะครับอ่ะ
ครับ ครับครับ
ฟังแบบนี้แล้วสนใจละ
ครับ
คุณสมบัติของน้องๆที่เข้ามานะครับจะต้องเป็นคนที่เรียนหนังสืออยู่ชั้นไหนแล้วมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับพี่อืม
ครับ จริงๆแล้วโครงการช้างเผือกเนี่ยเราบอกแล้วเราต้องการคนเก่งตั้งแต่ต้นทางเพราะฉะนั้นเด็กที่มาเรียนเราจะรับที่กำลังศึกษาเลยนะครับ
อืม อืม
อยู่ระหว่างม สี่ ถึงม หก
อ้าวใครที่เรียนม สี่อยู่มห้ามหกอยู่นี่ได้หมดเลยอ่า
ถึงม ม หกได้หมดครับ อายุ
อ๋อมีกำหนดอายุด้วยอืม
อายุครับสิบหกถึงสิบแปดปี
สิบหกถึงสิบแปดปีต้องไม่เกินนี้นะอืมอืม
แต่ว่าใช่แต่ว่าเราก็ง่ายๆคือใครเกิดในช่วงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม ครับอืม
ถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดได้หมด
อืมอืม อ่าใครฟังไม่ทันก็เดี๋ยวดูอินโฟกราฟิกบนหน้าจอนะครับขึ้นมาแล้วนะอ่า
ครับที่สำคัญคือต้องเป็นนักเรียนชายครับ
นักเรียนชายอ่าโรงเรียนเรืออากาศยังไม่รับนักเรียนในเรืออากาศหญิงนะ
ครับ ยังครับเป็นนักเรียนชายครับ
อ้าวอ้าว ผมทวนนะครับนะกำลังศึกษาอยู่ชั้นม สี่ ม ห้า ม หกอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีตรวจสอบคุณสมบัติดูแล้วนะครับถ้าใช่ก็สามารถจะสมัครได้อ่า
สำคัญที่สุดคือเกรดเฉลี่ย
อืม อืม
ต้องสูงกว่า สามจุดห้า
เกรดเฉลี่ยต้องสูงกว่า สามจุดห้า มันต้องมีเหตุผลละทำ
นี่คือ นี่คือคีย์หลักเลยครับ
ทำไมทำไมต้องสูงขนาดนั้นครับพี่ครับ
ที่ผมเรียนพี่ปูไปตอนต้นแล้วครับเราต้องการเด็กเก่งเพราะว่าเราเป็นกองทัพเทคโนโลยี
อืม อืมอ๋อ
น้องๆก็ต้องต้องรับต้องรับตั้งแต่ต้น
อืมอืม
จริงๆเราโครงการเนี้ย
ก็คือวิศวะน้อยๆนี่เองนะอืมอืมอืม
ใช่เลยครับ โครงการนี้มันดีขนาดไหนมันดีขนาดที่ เหล่าทัพเพื่อนบ้าน
อืม
ฐานเรือเพิ่งทำปีแรก
<laughs> จะไปเกทับอีก
ขิงขิงขิงก็หน่อยจบทำมาสามสี่
<laughs> เออ
ปีแล้วก็เลียนแบบเราเนี่ยเป็นเป็นแบบแย่งชิง
เออ อืมอืม ก็คือแต่ละเหล่าทัพก็พยายามจะหาน้องๆที่ที่ชอบจริงๆเนาะอ้าวเอาเป็นว่าหนึ่งเกรดสามจุดห้าเนี่ยอันนี้คุณสมบัติสำคัญ
ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องครับครับ สำคัญครับ
และต้องเรียนผู้สายวิทย์ด้วยสิครับพี่
จริงๆจะบอกว่าสายวิทย์เขาบอกใช้กำลังศึกษาต่อแต่วิชาที่สอบ
อืม
มันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะมันมี
อืม
ฟิสิกส์
อ๋อ
เคมี
อ๋อ
โอเค
อ๋อ
อาจจะเป็นสายอื่นแต่ว่าต้องต้องสายสามัญนะครับ
อืม
อ่า โรงเรียนแบบโรงเรียนช่างเงี้ยไม่ได้นะครับโอเค
อ่าอ่าอ่า
ก็จะสู้กันไม่ได้ในตอนสอบวิชาการอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
เออ อ่าเพราะว่าการสอบวิชาการของเขามีความเข้มข้นจริงๆอ้าวนะครับทีนี้นะครับเมื่อนะตัดสินใจอยากจะมาสมัครแล้วสอบเนี่ยครับมันมีความแตกต่างกันกับการสอบที่ปกติทั่วๆไปกับโครงการช้างเผือกยังไงครับพี่ตีครับ
เข้มข้นครับเข้มข้นครับ ครับ การการจะเป็นนักเรียนโครงการช้างเผือกมันจะมีการสอบสองรอบ
อืม
นะครับ ถ้าเป็นโครงการช้างเผือกเนี่ยรอบแรกคือรอบวิชาการ
อืม
อ่า คะแนนจะเป็นเต็มเจ็ดร้อยคะแนน
ครับอืม
นะครับมีสอบด้วยกันสี่วิชา
อืม
ก็จะเป็นคณิต
อืม
วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยสังคมนะครับ
ครับ อืม
เราเน้นวิชาการเราก็เลยเอาคณิตกับภาษาอังกฤษ
อืม
ต้องเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต้องไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอืมอืม
ถูกต้องครับต้องเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
ครับ ถ้าผ่านวิชาการซึ่งรอบแรกเราจะรับประมาณหกสิบท่าน
ครับอืม
นะครับ หลังจากนั้นจะผ่านกระบวนการที่เรียกว่าเป็นการสอบรอบสอง
รอบสองอืม
รอบสอง เราจะมีการสอบวิภาววิสัย
ภาษาไทยแปลว่า
ทดสอบความถนัดอ่า
อ้าวทดสอบความถนัดนะอ่า
ครับเป็นความถนัดแล้วก็การยื่น portfolio
อืมอืม
สองตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยคะแนน
โอ้โห
ก็รวมเป็นหกร้อยเอ้ยรวมเป็นเก้าอ่าเก้าร้อยคะแนนครับครับ
อ๋อ เก้าร้อยคะแนนก็คือต้องผ่านวิชาการก่อนไอ้นี่ก็ว่าเข้มข้นแล้ว
ครับ ครับ
ไอ้รอบหลังเนี่ยที่สอบเรื่องความถนัดกับ portfolio เนี่ยก็ยากยิ่งกว่าอีก
ครับ ก็ยื่นพอร์ต portfolio ก็คือแฟ้มสะสมผลงานไอ้ตัวเนี้ยคือที่เราจะโฟกัสไปว่า
อืม อืม อ่า
น้องเก่งแล้ว
อืม
มีผลงานเด่นๆคืออะไรบ้างเช่นอาจจะบิน
อืม
ยู เอ วีบินโดรนมาหรือเคย
อ่า มีความสนใจด้านเทคโนโลยีอ่า
ครับประกวดแข่งไซเบอร์ชนะแฮกอะไรเนี่ยเราต้องการเลย
อ๋อ อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นเพชรที่อยากได้เข้ามาเลย <laughs> อ่า
อยากได้เลยครับอยากได้เลยครับครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นการสอบพละศึกษาซึ่งเป็นแค่ผ่านกับไม่ผ่าน
อืม อืมอืม
แล้วก็ตรวจร่างกาย
เอาก็แน่นอนนักเรียนทหารเรื่องความฟิตของร่างกายก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้วเป็นพื้นฐานหลักปกติทั่วไปพอสอบสองรอบนี้ผ่านได้มาเนี่ยเข้าเรียนได้เลยไหมอ่ะผมถามตรงๆ
ครับ ครับ นี่ครับที่เป็นความเปลี่ยนแปลงไปได้เลยครับ
เอาจริงเปล่างั้นแสดงว่าน้องๆเนี่ยนะครับไม่ต้องรอไปสอบพร้อมๆกัน
ได้เลยครับ รอบสอง
รอบสองที่เขาสอบกันพร้อมกันสี่เหล่าทัพเนี่ยนะ
ครับ
คือถ้าตัดสินใจเข้าโครงการช้างเผือกแล้วสอบผ่านสองรอบนี้ได้ ได้คัดเลือกเนี่ยเข้าเป็นนักเรียนเรืออากาศได้เลย
เตรียมตัวได้เลยครับเตรียมตัวได้เลยเพราะเรากันยอดสมมุติว่าเราเรารับปีนี้เรารับหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่าสมมติสมมติอ่า
อ่าเรากันไว้สามสิบที่
สำหรับโครงการช้างเผือก
สำหรับโครงการช้างเผือกเท่านั้น
โอ้โห สมัยรุ่นผมเนี่ยมันไม่มีแบบนี้
ทางลัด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 ครับ
โอ้โห ถ้าได้ยินแบบนี้นะครับนะรักจริงนะกองทัพอากาศจริงสนใจจริงรีบมาเลยนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของนะครับสิทธินะต่างๆนอกจากได้เอารับตรงเลยแล้วเนี่ยนะครับมีสิทธิอื่นอีกไหม
ครับ ครับจริงๆแล้วโครงการช้างเผือกเนี่ย จะได้คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าสอบรอบแรกผ่าน
อืม
ระหว่างที่จะสอบรอบสองเนี่ยครับเราจะได้รับเราจะให้คำแนะนำ
อืม
เรื่องการสอบสัมภาษณ์
อืม
เรื่องการสอบพละศึกษา
อืม
ซึ่งไอ้นี่เป็นเหมือนเหมือนทางลัดติวเข้มติวเข้ม
ติวเข้มอ่ะติวเข้มเออ
เผื่อคนติดรอบแรกไม่ติดรอบสองจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการสอบรอบใหญ่
เออ รอบใหญ่ที่เขาสอบกันทั่วไปอ๋อ
โอเคใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ยกเว้นการค่าตรวจร่างกาย
อ่า
อ่ายกเว้นไม่ต้องคือตรวจฟรีตรวจฟรีกับ
ตรวจฟรี ปกติเสียเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งพัน บาทครับครับ
หนึ่งพันบาทก็ไม่ต้องจ่ายเงินตรงนี้อ่า
ครับ สุดท้ายครับเราให้ทุนการศึกษา
เมื่อเข้าไปเรียนที่โรงเรียนเตรียมทหาร
เข้าไปเรียนเตรียมทหารแล้ว
อ๋อ
ผ่านระยะเวลาหนึ่งเราจะให้ทุนการศึกษาจำนวน สามหมื่นแปดพันบาท
เดี๋ยวนี้เตรียมทหารเรียนสามปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นผมต้องอธิบายให้คุณผู้ชมผู้ฟังเข้าใจกันว่า
สองปีครับสองปีครับสองปีครับ
อ่าสองปี ในส่วนของการเข้าเป็นนักเรียนในเรืออากาศเนี่ยนะครับขั้นตอนการศึกษาเนี่ยต้องไปเรียนรวมกันที่เรียนเตรียมทหารก่อนสองปี
ครับ
แล้วก็มาที่เรืออากาศ
ครับ
นะอันนี้ก็นานหน่อยนะ
ครับ
โอ้โหเรียกว่ากว่าจะจบปริญญาตรีหกปีได้ไหมพี่
ไปเรียนตรีที่เรืออากาศเรียนห้าปีครับ
อ่า ห้าปีเป็นเจ็ดปี
ครับเจ็ดปีครับเจ็ดปีครับ
อ้าวแต่ถือว่าคุ้มค่านะครับอ้าว
ครับคุ้มค่า
ฟังอาจารย์ตีพี่ตีของผมเนี่ยครับเล่าแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าสนใจ ขั้นตอนการรับสมัครทำไง
เราสมัครเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตจริงๆเปิดแล้วตั้งแต่เจ็ด
อืม
เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
อืม อ่า
จะเสร็จสิ้นสุดวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยครับ
ทั่วประเทศไหม
ทั่วประเทศครับไม่จำกัดเขตพื้นที่เลยครับขอให้มีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้
อ่าอ่า อ่าอ่าสมัครผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะเจ็ดพฤศจิกายนสิ้นสุดวันสุดท้ายในหนึ่งธันวาคม
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวหลังจากนั้นครับรอบที่จะสอบพร้อมๆกันนะรอบรอบที่จะมาสอบวิชาการวันที่เท่าไหร่
ครับเราจะสอบวิชาการวันที่ยี่สิบสามธันวาครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
อ่า ครับอ่าหลังจากนั้นประกาศผลนานไหม
ครับ ประกาศผลก็ยี่สิบ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปดธันวา
อ่าอันนี้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน
ครับอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็
อ่า
หก มกรา
อ่ารายงานตัว
รายงานตัว
โอ้โห
เพื่อเตรียมตัวสอบรอบสอง
โอ้โห
วันที่เจ็ดสอบเลยครับ
แหมมันรวดเร็วอะไรขนาดนั้น
รวดเร็วครับรวดเร็วครับ
นี่แสดงว่านะครับนะมองดูแล้วนะชิงความได้เปรียบก่อนเลย
ชิงเลยครับ
คนที่นะมีความสนใจเนี่ยต้องเอามาก่อน
ครับ
อ้าวนะครับในส่วนของการสอบเนี่ยนะครับนะก็อย่างที่พี่ตีบอกนะครับวิชาสอบได้อีกทีนะฮะสี่วิชามีอะไรบ้างนะฮะ
ครับมีคณิตศาสตร์สองร้อยยี่สิบคะแนน
อืม อืม
ครับ วิทยาศาสตร์สองร้อยยี่สิบคะแนน
อืมอืม
ภาษาอังกฤษหนึ่งร้อยหกสิบคะแนน
ครับ
ภาษาไทยและสังคมหนึ่งร้อยคะแนนครับ
ครับอ้าวน้องๆครับคุณพ่อคุณแม่อย่ารอช้าครับถ้ามีความใฝ่ฝันและมีใจรักที่จะเป็นนักเรียนในเรืออากาศจะมาส่วนร่วมกับกองทัพอากาศจริงครับรีบเลยครับนะอ้าววันนี้นะครับเสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับพี่ตีครับอยากให้พี่ตีฝากเชิญชวนนะน้องๆนะโดยเฉพาะคนที่มีใจรักนะสนใจเข้าสู่กองทัพอากาศเนี่ยเชิญเลยฮะ
ครับถ้าจะฝากนะผมจะฝากไว้สองกลุ่มบุคคลนะครับกลุ่มบุคคลแรกคือผู้ปกครองของนักเรียนที่มีสิทธิสมัคร
อืม อืม ครับ
ถ้าท่านอยากให้ลูกหลานท่านนะครับ เป็นซูเปอร์แมน
อืม
ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็เก่งดี
อืม
ฝากโรงเรียนเรืออากาศอบรมนะครับ
อืม
ท่านจะได้ลูกคนใหม่ที่เก่งแล้วก็ดีกว่าเดิม
อืม ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือมีความมั่นคงของชีวิตหลังจากจบไปนะครับ
อืม อืม
ก็คือเรารับราชการ
อืม
นะครับ กลุ่มบุคคลที่สองก็คือกลุ่มตัวเป้าหมายเลยคือนักเรียนอากาศที่นักเรียนนักเรียนที่จะมาเรียนช้างเผือกกับเราเป็นโครงการช้างเผือกกับเราคือ
ครับ
ถ้าถ้าชอบความท้าทายแบบใหม่ๆเช่น
อืม
อยากจะเป็นนักบินชอบความผาดโผน
อืม อืม
ชอบความเร็วความแรงหรือ อยากไปทำงานเกี่ยวกับด้านอวกาศ
นัก เป็นนักวิจัยด้วยอืมอืมอืม
นักวิจัยอวกาศหรือว่า แฮกข้อมูลไซเบอร์
อืม
มาจอยกับเราเถอะครับเราร่วมเรายินดีเราพร้อมที่จะสนับสนุนท่านครับ
อืม อืม โอ้โหแล้วก็ผมจะบอกกันนะครับว่าโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทรศยาธิราชที่มวกเหล็กสระบุรีนี่สวยมากเปรียบเรียบร้อยเพียบพร้อมไปด้วยนะครับนะอุปกรณ์ในการเรียนการสอนเรียกว่าไปแล้วไม่อยากกลับกรุงเทพ
ครับ ครับ
นะครับนะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ติ๋วอย่างสูงครับที่ให้เกียรติรายการครับนะ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่ปูครับ
ครับทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากในวันนี้ครับโครงการช้างเผือกครับขอเชิญน้องๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับกองทัพอากาศ Unbeatable Air Force กองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ